คุณพุ่ม อายุยืนจริง พูดถึงก็ได้เห็น
นี่แหละบุษบาท่าเรือจ้าง
ไม่มีบทพูดแต่เพียงท่าทางเดินก็เห็นชัดถึงความมั่นใจในแบบฉบับผู้หญิงสมัยใหม่ในรัชกาลที่สามนะคะสำหรับคุณพุ่มในละครเรื่องบุษบาลุยไฟค่ะบทบาทคุณพุ่มนะคะรับบทโดย "บัว ภัทรสุดา อนุมานราชธนถ่ายทอดความเป็นบุษบาท่าเรือจ้างกวีสตรีผู้มีชื่อเสียงโดยเฉพาะในทางบอกบทสักวาฝ่ายหญิงค่ะซึ่งเป็นที่ยอมรับในสมัยนั้นว่าเป็นคนมีฝีปากคมคายไม่แพ้ชาย แต่จากคาแรคเตอร์นี้ทำให้ครูบัวถูกชาวเน็ตติงว่าไม่เหมาะกับบทของคุณพุ่มค่ะ โดยครูบัวแคปมาโพสต์หน้า เฟซบุ๊ก ตัวเองเลย ก็กล่าวติดตลกนะคะว่าก็รู้สึกน้อยใจอยู่เหมือนกันแหละ เพราะว่าผู้ชมบอกว่าคุณพุ่มหาคนแสดงไม่ได้แล้วหรอ คาแรคเตอร์ไม่ได้ โดยมองว่าคุณพุ่มตามประวัติศาสตร์เป็นถึงนางในแถวหน้า ดังนั้นผู้ที่จะมารับบทบาทนี้ก็ควรมีใบหน้าที่อ่อนเยาว์สะดุดตา แต่สำหรับคุณแอนทิพย์ธิดาสัทธาทิพย์ผู้ประพันธ์และเขียนบทโทรทัศน์บุษบาลุยไฟ แล้วก็เป็นคนคัดเลือกนักแสดงด้วยตัวเองนะคะ เผยว่าบทของคุณพุ่มในจินตนาการของตัวเอง คือผู้หญิงที่สวยจากข้างในค่ะ มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น แล้วก็ต้องมีพลังทั้งสายตาและเสียงพูดที่น่าฟัง
เป็นคนแต่งบทประพันธ์ด้วย แล้วก็เลือกบัวมาเล่นด้วย เพราะไม่เห็นใครเหมาะสมเท่าบัวอีกแล้วค่ะค่ะ คือจริงๆแล้วบัวเนี่ยเป็นคนที่ภาษาไทยอ่อนมาก แต่บุคลิกและตัวตนเขาอ่ะใช่ค่ะ คือเขา เขาจะเป็นคนที่ เขาจะเป็นคนที่ผู้ชายต้องเกรงใจอ่ะ คือหมายถึงว่าเขามีผู้ชายจีบเยอะ หมายถึงว่าผู้ชายมาชอบพอมาติดพันเยอะ แต่ไม่มีใครกล้าลามปามอะไรเขาอย่างแน่นอน อืม คือเขาสวยแล้วแต่เขาเป็นคนที่น่านับถือ ผู้ชายนับถือเขา แต่ว่าพวกที่ไป เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ แซะเขาว่าบุษบาท่าเรือจ้างเนี่ย ก็คือเป็นพวกที่เห็นผู้หญิงเก่งไม่ได้อ่ะ ก็คือเหมือนกับว่า เก่งเกินไปแล้วนะหมั่นไส้อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็อยากจะแบบ บูลลี่นิดหน่อยให้ดูเหมือนว่า อุ๊ยเธอก็แค่ท่าเรือจ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับครูบัวแล้วการรับงานละครทีวีเรื่องแรกในชีวิตหลังแสดงละครเวทีมากว่า สิบ ปี พอมีเสียงวิจารณ์แบบนี้ก็รู้สึกนิดหน่อยค่ะ แต่ก็ยังอยากให้ติดตามบุษบาลุยไฟกันก่อน เชื่อว่าทุกคนจะหลงรักคุณพุ่มแน่นอน
แล้วก็หมายถึงว่าบางคนก็บอกว่าเออไม่สวยอะไรเงี้ย <laughs> ไม่สวยไม่สวยเป็นนางไงต้องสวยกว่านี้ต้องเด็กกว่านี้อะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือคุณพุ่มออกมาแล้ว คือไม่ได้อยู่ในวังแล้วคือคือคือขอลาออกเออไปอยู่ติดติดคนเอเดียวที่แพรอะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็เลยอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ที่เราที่เราเจอว่าโอเคอาจจะเคยเคยสวยอยู่ในวังทำงานในวังจริง แต่ว่าช่วงเนี้ยที่ออกมาก็คือออกมาอยู่เอง เราแต่ว่าคือบัวก็ research นะแต่ว่าไม่มีรูปไม่มีรูปท่านเลยก็เลยก็เลยเดาเดาว่าผู้หญิงที่จะอยู่อย่างนี้ได้จะคัดหนังสือจะอ่านหนังสือออกแล้วเราเราทำอาชีพอะไรเราเราน่าจะเป็นคนยังไงที่เราจะต้อง survive ให้ได้ในยุคนั้นโดยที่ไม่ได้อยู่ในวัง
มีคอมเมนต์ติแต่ครูบัวก็ไม่ลืมว่ายังมีคอมเมนต์ชื่นชมค่ะ ถือเป็นกำลังใจในการแสดง ตอนนี้บุษบาลุยไฟกำลังเข้มข้นเลยนะคะ คืนนี้ก็ติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ กับซีนที่ "คุณพุ่ม จะแปลงโฉมให้ลำจวนที่รับบทโดยเชอปรางอารีกุล แปลงโฉมเป็นผู้ชายค่ะ ติดตามคืนนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีทาง ThaiPBS ค่ะ